ดวงของชาว ราศีกุม ท่านมีเกณฑ์ได้โชคลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับมีเกณฑ์อาจได้การเงินก้อนใหญ่นะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับทำนายว่ามีเกณฑ์ท่านจะได้สูงมากนะครับนะ การขายที่ขายบ้าน นะครับโดยเฉพาะบ้านหลังใหญ่ๆที่แปลงใหญ่ๆนะครับทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในไม่ช้านี้นะครับการขายรถนะครับนะ ทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในไม่ช้านี้นะครับนะการซื้อที่ซื้อบ้านซื้อรถทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จดวงลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับนะดวงราชินีแห่งทรัพย์ลาภมหาเศรษฐีนะครับนะหยิบจับทำชีพอะไรนะครับทำนายว่าการเงินก็จะเข้าดีนะครับนะโชคลาภลาภลอยเป็นโชคลาภทรัพย์ใหญ่นะครับการเงินที่รอคอยมีเกณฑ์สมหวังประสบความสำเร็จโชคลาภที่รอคอยมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับดวงลาภทรัพย์ใหญ่นะครับการเงินเข้าดีมีลาภทรัพย์มากนะครับนะเป็นดวงลาภลอยโชคใหญ่นะครับใครที่คาดหวังนะครับเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับหลักแสนนะครับหลักล้านหลัก10 ล้านหรืออาจจะมากกว่านั้นท่านมีเกณฑ์ที่อยากจะได้นะครับนะฮะ ดวงแบบนี้นะครับเป็นดวงสุดยอดโชคลาภไม่แน่นะครับชาวราศีกุมท่านอาจจะได้การเงินก้อนใหญ่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะครับได้เงินก้อนใหญ่แบบไม่คาดฝันไม่คาดคิดนะครับนะฮะมีเกณฑ์รวยไม่รู้ตัวนะครับชาวราศีกุมนะไม่แน่อาจจะได้โชคลาภใหญ่อาจจะได้โชคหลัก แสนหลักล้านหลัก10 ล้านก็เป็นได้นะครับอาจจะได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะชาวราศีกุมนะครับนะฮะ สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตา โชคลาภการเงินให้กับชาวราศีกุมในช่วงวันที่1ถึง15 ธันวาคม 2567 นะครับเรามาดูกันนะครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรกันบ้างท่านจะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ท่านจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาว ราศีกุมนะครับวันนี้อาจารย์เปิดไพ่มา ก็มีไพ่ที่เด่นในเรื่องของโชคลาภการเงินขึ้นมาหลายใบเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นไพ่ที่ แบบ เรียกว่าเป็นไพ่เมเจอร์เป็นไพ่ที่ มีผลกระทบกับชีวิตค่อนข้างสูงนะครับขึ้นมาด้วยนะไพ่เด่นนะครับเรื่องของการเงินโชคลาภนะครับใบแรกวันนี้นะครับก็คือไพ่ The Sun โอ้โหสุดยอดนะครับดวง The Sun ขึ้นในดวงชะตาเลยนะครับชาวราศีกุม ไพ่ The Sun นะครับหมายถึง ความสำเร็จในทุกสิ่งที่มุ่งหวังเอาไว้นะครับนะ วันนี้อาจารย์ก็เน้นในเรื่องของการเงินเป็นพิเศษนะครับเน้นเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับลาภลอยต่างๆนะครับก็ทำนายว่า ชาวราศีกุมนะครับ ใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับนะโชคลาภก้อนใหญ่ๆก็ทำนายว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะได้นะครับดวงการเงินนะครับถือว่าเป็นดวงสุดยอดโชคลาภสุดยอดดวงการเงินนะครับนะ ชาวราศีกุมนะครับถือว่า ถ้าจะไปติดต่อเรื่องของการงานใดๆทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับนะการงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ ที่จะต้องไม่ออกสื่อโซเชียลนะครับนะออกไปออกหน้ากล้องนะครับงานที่เกี่ยวกับดนตรีนะครับนะงานที่เกี่ยวกับการบันเทิงธุรกิจบันเทิง งานด้านสถานบันเทิงนะครับงานด้านการร้องเพลงทำนายว่าการเงินดีนะครับนะและดวงนี้นะครับถือว่าเป็นดวงลาภทรัพย์ใหญ่นะครับนะฮะ โชคลาภลอยก็จะเป็นโชคลาภลอยก้อนใหญ่ด้วยนะครับนะการเงินที่เป็นแบบหลักแสนนะครับหลักล้านหลัก10 ล้านท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะประสบความสำเร็จได้อาจจะได้จับเงินที่แบบเป็นเงินก้อนใหญ่ๆนะครับนะ ใครที่ คิดจะขายที่ขายบ้าน นะครับหรือว่าจะซื้อที่ซื้อบ้านซื้อรถขายรถนะครับทำนายว่าท่านมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับมีไพ่ 9เหรียญขึ้นนะครับไพ่9เหรียญเนี่ยถือว่าเป็นลาภทรัพย์โชคใหญ่ นะครับนะฮะ เด่นทั้งซื้อและขาย นะครับไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนว่าจะเป็นตำแหน่งการขายตำแหน่งการซื้อถือว่าเป็นผลดีทั้งหมดนะครับนะฮะเพราะว่าวันนี้นะครับไพ่เดอะซันขึ้นไพ่การเงินก้อนใหญ่ขึ้นไพ่สมบัติก้อนใหญ่ขึ้นนี่ถือว่าสุดยอดดวงการเงินนะครับถือว่ามีการจะประสบความสำเร็จสูงมากเลย นะครับใครที่จะไปติดต่อเจรจาการเงินการค้าต่างๆทำนายว่ามีการจะประสบความสำเร็จนะครับ ท่านเนี่ยจะมีชื่อเสียง ชาวราศีกุมนะครับท่านจะมีชื่อเสียงในเรื่องของการงานที่ท่านทำไม่ว่างานของท่านเนี่ยจะเป็นงานด้านธุรกิจนะฮะ หรือว่าเป็นงานประจำ นะครับทำนายว่าท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังไกลไปทุกๆสารทิศนะครับนะแล้ว ก็ งานนะครับของท่านเนี่ย มันเหมือนกับว่า ถ้าท่านเนี่ยทำงานที่เป็นธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยมันจะเป็นแบบปากต่อปาก นะครับนะผลงานท่านก็จะดีนะครับมีลูกค้าเนี่ยไปพูดกันปากต่อปากนะครับนะชักชวนกันมาทำธุรกิจมาซื้อมาหามาทำธุรกิจกับท่านนะครับมาว่าจ้างท่านนะฮะใครที่ทำงานประจำเนี่ยถือว่าจะมีคนมาชักชวนให้ไปร่วมงาน นะฮะจะเป็นองค์กรใหญ่ๆ นะครับองค์กรที่ทำให้ท่านเนี่ยมีรายได้สูงนะครับใครที่จะไปสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำนายว่าจะผ่านนะครับสมหวังประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ท่านตั้งใจที่จะไปสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับใครที่คิดจะไปย้ายที่อยู่อาศัยย้ายงานเนี่ยทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จเลยไปเจอที่อยู่อาศัยที่ดีทำเลการค้าที่ดีนะครับนะฮะใครที่ทำธุรกิจเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะ ไปต่อยอดนะครับนะเพิ่มสาขาใหม่อะไรแบบนี้นะครับก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จด้วย งานด้านต่างประเทศนะครับถือว่ามีเกณฑ์ประสบความสำเร็จดีนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับมีไพ่สามไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะครับนะ มีชื่อเสียง นะครับนะสุดยอดเลยนะครับงานด้านต่างประเทศก็ถือว่าดีประสบความสำเร็จนะครับนะเพราะว่าวันนี้นะครับนอกเหนือจาก3ไม้เท้าแล้วก็มีไพ่2ไม้เท้าด้วยนะครับ ไพ่2ไม้เท้านะครับนะไพ่2ไม้เท้าเนี่ยถือว่า <coughs> เป็นไพ่ ที่ ส่งเสริมเรื่องต่างประเทศนะครับการทำธุรกิจแบบนำเข้าส่งออกทำนายว่าการเงินดีนะครับนะงานที่เกี่ยวกับกล้องวงจรปิด เกี่ยวกับกล้องต่างๆนะครับทำนายว่าการเงินดี นะฮะงานต่างประเทศเนี่ยถือว่ามีผลดีเกือบทุกชนิดเลยนะครับเพราะว่าเป็นไพ่ที่เป็นไพ่ใบใหญ่ที่อาจารย์บอกครับนะฮะไพ่เดอะซันขึ้นตำแหน่งแรกเลยเนี่ยถือว่าการเงินดีนะครับ ดวงของชาวราศีกุมเนี่ยนะครับถ้าท่านเนี่ยนะครับจะไป หาเพื่อนร่วมงานหรือว่าไปหา partner ต่างๆทำไมว่าจะประสบความสำเร็จนะ การเงินถือว่าดีมากๆเลยนะครับชาวราศีกุมนะครับถือว่าสุดยอดเลย นะฮะอันนี้ ถ้าไพ่ The Sun ขึ้นเนี่ยแล้วก็ไพ่9เหรียญขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะหยิบจับทำอาชีพอะไรนะครับถือว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสูง นะฮะสุดยอดดวงการเงินเลยนะครับชาวราศีกุม นะฮะ ใครที่คิดจะไปเดินทางต่างประเทศไปทำวีซ่าทำนายว่าจะผ่านนะครับนะใครที่จะไปทำงานต่างประเทศเนี่ยนะครับก็ทำนายได้ว่าชาวราศีกุมนะครับท่านจะมีการเงินเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ เจ็ดไม้เท้านะครับไพ่เจ็ดไม้เท้านะครับหมายถึงคนสู้งาน นั่นก็แปลว่าชาวราศีกุมนะครับจะมีงานเข้ามาเยอะ มีชื่อเสียงมากการงานก็มากการเงินก็เยอะตามไปด้วยนะครับงานด้านการพูด งานด้านวิทยากรทำนายว่าการเงินดีนะครับ งานที่เกี่ยวกับการสอน ทำนายว่าการเงินดีนะครับใครนะครับที่ ทำธุรกิจนะครับที่เกี่ยวกับการประมูลต่างๆทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับนะการเงินดีนะ ไปประมูลงานต่างๆนะครับทำนายว่าจะได้ แล้วก็ไพ่เจ็ดไม้เท้านะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ เขาเรียกว่า ถ้าได้ออกแรงลงมือทำใดๆแล้วนะครับท่านก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านคิดเอาไว้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินและธุรกิจนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ The Hermit นะครับไพ่ The Hermit นะครับหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวเทวดาเจ้าที่เจ้าทางนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านไปอธิษฐานขอพรเอาไว้นะครับ นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นนะครับที่ท่านอธิษฐานขอพรเอาไว้ก็ทำนายว่า เขาก็จะช่วยเหลือท่านนะครับนะอะไรที่ท่านขอพรเอาไว้นะครับทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับงานที่เกี่ยวกับงานด้านศาสนาทำนายว่าการเงินดีนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของการสอนการเรียนนะครับทำนายว่าการเงินดีงานที่เกี่ยวกับเครื่องเขียน ทำนายว่าการเงินดีนะครับงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการสอนต่างๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็นสอนอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นครูหรือว่าเป็นการสอนพิเศษนะครับทำนายว่าการเงินดีนะงานด้านการนวดนะครับงานด้านการนวดแผนไทยแผนโบราณปัจจุบันต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของ ยาแผนโบราณต่างๆนะครับสมุนไพรทำนายว่าการเงินดีนะฮะ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับคือไพ่ สี่เหรียญนะครับไพ่สี่เหรียญนะครับหมายถึง ท่านก็จะมีเงินเก็บ แสดงว่าชาวราศีกุมนะครับท่านก็จะมีการเงินเข้ามาดีจนมีเหลือเก็บนะมีเหลือกินเหลือใช้มีเหลือเก็บเลยนะครับแบบนี้นะสี่เหรียญนะครับ ถือว่าเป็นดวงลาภทรัพย์ใหญ่นะครับวันนี้เปิดไพ่มาอันดับแรกเลยเนี่ยเดือดสั่นขึ้นเลยเนี่ยสุดยอดแล้วนะฮะ ชาวราศีกุมนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังไกลไปทุกสารทิศเลยนะครับลาภทรัพย์สมบัตินะครับเข้าดีเลยนะถือว่าเป็นดวงเศรษฐีราชินีแห่งทรัพย์ราชินีลาภใหญ่เลยนะครับนะฮะไม่ว่าจะหยิบจับทำอาชีพอะไรเนี่ยก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังไกลไปทุกสารทิศนะครับนะ ถ้าไพ่แบบนี้นะครับนะไม่ว่าจะหยิบจับทำอาชีพอะไรถือว่าดีการเงินดีนะครับนะฮะ เรามาดูกันที่ข้อเสียในเรื่องการเงินของชาวราศีกุมกันบ้างนะครับ ชาวราศีกุมนะครับท่านจะต้องระวังเรื่องของการเสียเงินไปกับ บริวารภายในบ้านนะครับโดยเฉพาะการเจ็บป่วยนะครับระวังเรื่องของการเสียเงินไปกับการซ่อมแซมระบบภายในบ้านนะครับทั้งระบบไฟและระบบน้ำระบบน้ำเสียนะครับส้วมตันส้วมเต็มท่อตัน นะฮะ งานที่เกี่ยวกับ ขออภัย สิ่งที่เกี่ยวกับพวกระบบไฟ ที่เป็นแบบเป็นเสาไฟอะไรแบบเนี้ยนะครับนะการที่จะต้องเสียเงินเนี่ยจะเป็นสิ่งนี้นะครับนะระบบไฟถนนนะครับไฟหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะ ระบบไฟส่องสว่างนะครับ เนี่ยจะมีเรื่องเสียตังค์เนี่ยประมาณนี้ไปซ่อมแซมนะครับนะฮะ ระวังเรื่องของการเสียเงินไปกับสัตว์เลี้ยงป่วยนะครับสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยนะฮะ อาจจะมีเรื่องของการเสียเงินไปกับญาติพี่น้องนะครับนะอาจจะมีญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทมาหยิบยืมเงินท่านได้นะครับนะฮะ ใครที่ให้ตังใครยืมไปนะครับทำนายว่าจะต้องรอคอยนะครับอาจจะได้เงินคืนยากสักหน่อยนึงแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้อยู่นะแต่มันจะนานนิดหนึ่งนะครับ ในดวงนะครับท่านก็อาจจะมีเรื่องเสียเงินที่เกี่ยวกับบริวารหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าเรื่องทางด้านได้เงินเนี่ยจะเยอะกว่านะครับก็ถือว่าเป็นดวงการเงินโชคใหญ่แล้วครับถึงแม้จะมีข้อเสียเรื่องการเงินบ้างนะครับนะก็อาจจะเป็นเรื่องธรรมดาปกตินะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าชาวราศีกุมท่านใดนะครับ ถ้าจะขับรถไปไหนมาไหนต้องระวังเรื่องของเคราะห์คดีความเอาไว้ด้วยนะฮะ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีกุม ท่านมีเกณฑ์ได้โชคลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับมีเกณฑ์อาจได้การเงินก้อนใหญ่นะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับทำนายว่ามีเกณฑ์ท่านจะได้สูงมากนะครับนะ การขายที่ขายบ้าน นะครับโดยเฉพาะบ้านหลังใหญ่ๆที่แปลงใหญ่ๆนะครับทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในไม่ช้านี้นะครับการขายรถนะครับนะ ทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในไม่ช้านี้นะครับนะการซื้อที่ซื้อบ้านซื้อรถทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จดวงลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับนะดวงราชินีแห่งทรัพย์ลาภมหาเศรษฐีนะครับนะหยิบจับทำชีพอะไรนะครับทำนายว่าการเงินก็จะเข้าดีนะครับนะโชคลาภลาภลอยเป็นโชคลาภทรัพย์ใหญ่นะครับการเงินที่รอคอยมีเกณฑ์สมหวังประสบความสำเร็จโชคลาภที่รอคอยมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับดวงลาภทรัพย์ใหญ่นะครับการเงินเข้าดีมีลาภทรัพย์มากนะครับนะเป็นดวงลาภลอยโชคใหญ่นะครับใครที่คาดหวังนะครับเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับหลักแสนนะครับหลักล้านหลัก10 ล้านหรืออาจจะมากกว่านั้นท่านมีเกณฑ์ที่อยากจะได้นะครับนะฮะ ดวงแบบนี้นะครับเป็นดวงสุดยอดโชคลาภไม่แน่นะครับชาวราศีกุมท่านอาจจะได้การเงินก้อนใหญ่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะครับได้เงินก้อนใหญ่แบบไม่คาดฝันไม่คาดคิดนะครับนะฮะมีเกณฑ์รวยไม่รู้ตัวนะครับชาวราศีกุมนะไม่แน่อาจจะได้โชคลาภใหญ่อาจจะได้โชคหลัก แสนหลักล้านหลัก10 ล้านก็เป็นได้นะครับอาจจะได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะชาวราศีกุมนะครับนะฮะงานด้านที่เกี่ยวกับการบันเทิงนะครับสถานบันเทิงงานด้านการร้องเพลงงานที่ต้องไปให้ความสุขกับผู้คนนะครับงานที่เกี่ยวกับการไปออกสื่อโซเชียลนะครับนะฮะงานที่เกี่ยวกับดนตรีต่างๆนะครับทำนายว่าการเงินดีมีลาภทรัพย์ใหญ่มีโปรเจกต์งานใหญ่เข้ามานะครับมีลูกค้าเข้าไม่ขาดนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังไกลไปทุกสารทิศนะครับนะดวงนะครับนะใครที่ ทำงานด้านการสอนนะครับนะทำนายว่าการเงินดีงานวิทยากรทำนายว่าการเงินดีงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการพูดนะครับทำนายว่าการเงินดีการเป็นนายหน้าการเงินดีนะครับนะงานที่เกี่ยวกับการประมูลทำนายว่าการเงินดีนะครับและต่างประเทศนะครับนะทำนายว่าการเงินดี นะฮะใครที่จะไปสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับทำนายว่าท่านก็จะได้ตำแหน่งงานที่ท่านหมายปองเอาไว้นะครับทำให้การเงินดีขึ้นนะครับนะดวงของชาวราศีกุมนะครับนะท่านอาจจะมี การเงินเข้ามาแบบ เรื่อยๆไม่ขาดเลยนะครับนะใครทำงานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของกล้องนะครับกล้องวงจรปิดกล้องถ่ายรูปนะครับทำนายว่า ประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับดวงชาวราศีกุมนะครับท่านจะมีลาภทรัพย์การเงินโชคใหญ่มีเงินไหลเข้ามาเยอะนะครับนะมีเงินเก็บแบบเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำนะครับวันนี้ดวงสุดยอดโชคลาภนะครับชาวราศีกุมนะครับถือว่าไม่ว่าจะหยิบจับทำอาชีพอะไรนะครับท่านว่าจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังไกลนะครับมีลูกค้าปากต่อปากนะครับการเงินไหลเข้าดีโชคลาภไหลเข้าพุ่งใส่ตัวนะครับสุดยอดดวงโชคลาภนะครับชาวราศีกุมนะครับอาจจะได้รางวัลที่1ได้โชคใหญ่นะครับนะดวงชาวราศีกุมนะครับ ลงมือทำการเงินดีนะครับนะ หยิบจับทำอาชีพอะไรนะครับราบรื่นมีเกณฑ์ร่ำรวยนะครับมีเกณฑ์ได้เงินทรัพย์ใหญ่นะครับแบบไม่รู้ตัวมีเกณฑ์รวยไม่รู้ตัวนะครับชาวราศีกุมช่วงที่ 1-15 ธันวาคม 2567 นะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะ ไหว้บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาวราศีกุมนะครับไหว้ขอพรกับ พระพิฆเนศ ไหว้ขอพรกับพระแม่ลักษมี ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศีกุมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันก็ขอท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ๆกันทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ